ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้าเว็บไซต์ของวัยรุ่นยุคปัจจุบัน
บริษัท Kaspersky Lab เจ้าของผลิตภัณฑ์รักษาความปลอดภัยบนคอมพิวเตอร์ในต่างประเทศเผยว่า มีเด็กจำนวนมากที่พยายามหลีกเลี่ยงโปรแกรมควบคุมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของผู้ปกครอง เพื่อที่จะเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ โดยเว็บไซต์ 2 ประเภทแรกที่เด็กเข้าไปดูมากที่สุดก็คือ Facebook และโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆ ตามมาด้วยเว็บไซต์ลามกอนาจารในขณะที่วัยรุ่นไทยก็มีแนวโน้มเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นประจำเพิ่มขึ้น และยังเป็นช่องทางในการเข้าถึงอบายมุขเว็บโป๊และอนาจารบนโลกไซเบอร์
มีงานวิจัยนี้ของเมืองจีนน่ารักมาก
ค่ะ
เขาจับคนซึ่ง addict คือติดมากอินเทอร์เน็ต
ครับ
ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตวันละ 10 ชั่วโมง
อืม
อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อย 6 วัน
ค่ะ
เขาอยากรู้เลยว่าใช้นานๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็เอาไปทำตรวจคลื่นแม่เหล็กสมองเลยที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
MRI เราพบว่าสมองด้านหน้า
ครับ
ค่ะ
กับก้อนโหลบหลังเนี่ยฝ่อ
โอ
จริงเหรอ
้
นะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นแรก ๆ ว่าที่เราดูไม่น่ามีอันตรายอะไรเนี่ยจริง ๆ เนื้อสมองเนี่ยมันเป็นเนื้อที่เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
แล้วการเปลี่ยนแปลงว่าอยู่ดีๆอายุยังไม่เยอะแล้วอยู่ดีๆมันเริ่มฝ่อเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีสักเท่าไหร่
อืม
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างชัด อันที่ 2 มีพฤติกรรมการติด แต่คราวนี้ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตแล้วมันมากกว่าอินเทอร์เน็ตเราเรียกว่าเป็นการเสพติดการติดต่อสื่อสาร
ค่ะ
เราจะเห็นว่าคนบางคนเนี่ยมือว่างไม่ได้มันจะต้องจับจับ
ค่ะ
อะไรสักอย่างไม่ใช่อินเทอร์เน็ตถูกไหมครับแต่ว่ามันจะต้องแชทมันต้องโซเชียลมันต้องอะไรสักอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประเภทนี้เรากำลังเริ่มกังขาในสายการแพทย์แล้วว่าจะเรียกว่าเป็น addict หรือติดอะไรได้ไหมในอนาคต
อืม
อันนี้เป็นสิ่งซึ่งจะต้องพึงระวัง
ค่ะ
ครับ
การที่มนุษย์เราติดอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะติดช็อกโกแลตติดช้อปปิ้งติดเหล้าติดผู้หญิงติดการพนันอย่างนี้แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายมันจะทำให้มีการหลั่งสารเคมีตัวหนึ่งในสมองที่ชื่อโดปามีน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โดปามีนหลั่งออกมาปั๊บเนี่ยโดปามีนเป็นสารเคมีซึ่งหลั่งเวลาร่างกายรู้สึก happy สบาย
ค่ะ
นะครับสังเกตไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอธิบายได้กลไกนี้เขาเรียกกลไกการเสพติดอะไรบางอย่าง
ค่ะโอ้งั้นอย่างนี้เราจะดูแลเยาวชนคนไทยเองด้วยกันเนี่ยค่ะจากการติดอินเทอร์เน็ตแบบนี้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับคืออันที่หนึ่งต้องทำความเข้าใจนะครับว่าห้ามไม่ได้นะครับวัยรุ่นยิ่งห้ามยิ่งจะทำ
ค่ะ
เผาบ้านทิ้งอย่าง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาอยู่ที่ว่าอยู่ในโลกความเป็นจริงดีกว่า
ดีเลย
ค่ะ
ว่าสามารถทำให้เขาเห็นเขาต้องเห็นเขาเองไม่ใช่เราไปชี้บอกเขานะฮะ
ค่ะ
ครับ
ให้น้องๆเยาวชนวัยรุ่นเห็นได้ว่ามันมีคุณมีโทษ
ค่ะ
ขณะที่เรามีอะไรให้น่าสนใจมากกว่าดูอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
เรายังมีเพื่อน
ค่ะ
มีคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เรายังมีโลกข้างนอกเรายังมีสังคมที่เราควรจะดูแลพยายามเกลี่ยเวลาให้ได้ครบทุกลักษณะจะได้เป็นมีความเป็นผู้เป็นคนดีขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าจะคุยกับคุณลูกเนี่ยอย่าเอาความเป็นคุณพ่อคุณแม่เข้าไปใส่
ค่ะ
เพราะว่าลูกเบื่อ เราต้องเข้าหาเขาในขณะเราไปเป็นมิตร คือเราต้องพยายามเข้าถึงโลกแล้วสื่อภาษาเดียวเขาได้มันต้องบอกว่าอยู่ดีๆไปห้ามไม่ให้เล่นเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ยิ่งห้ามยิ่งอยู่